ดาวแซบยังต้องยกธงขาว เอ ศุภชัยกับชุดว่ายน้ำเห็นแล้วอึ้งมาก ยิ่งนับวันยิ่งสวยวันสวยคืนสำหรับ เอ ศุภชัย เราจะเห็นผลงานของพี่เออยู่เรื่อยๆ ที่นอกจากเป็นผู้จัดการซุปตาแล้ว ก็มีผลงานในวงการเองแล้วด้วย และเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ชมภาพสวยๆของแม่ได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว @a_สุภาชัย1 แต่ละลุคของแม่นั้นสวยจนตะลึงกันไปเลย แต่ล่าสุดยิ่งกว่าตะลึงอีกค่ะ เพราะแม่มาในชุดว่ายน้ำตัวจิ๋ว สาดความเซ็กซี่ริมสระน้ำที่บ้านแบบจัดเต็ม พร้อมแคปชั่นระบุว่า Swim with me เรียกได้ว่าทำไฟลุกทั้งไอจีเลยก็ว่าได้ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว